สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่อง หนานคำ คนเลี้ยงควายแห่งปางมะขามเฒ่า ตอนที่ 9 หลังจากที่กลุ่มของหนานคำได้พักผ่อนกันได้2 ชั่วโมง หนานคำก็พาทั้งทีมเดินขึ้นไปยังเขาด้านบนที่เป็นป่าทึบกลางสันเขา และปลายเขามีหินผาเป็นรูขนาดใหญ่ ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงเต็ม ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงยอดเขา และได้ยืนอยู่ตรงหน้าผาที่เป็นรูอยู่ตรงกลางนั้น บริเวณที่ทุกคนยืนอยู่มีสภาพอากาศที่เย็นยะเยือก มีหมอกอยู่รอบตัวจางๆ ไม่มีเสียงอะไรร้องขับขาน มองไปรอบด้านมีแต่โครงกระดูกสัตว์ และโครงกระดูกคนที่มาจากที่ใดไม่ทราบได้ แต่กระดูกเหล่านี้กลับมากองอยู่ที่นี่ คล้ายกับถูกสะกดมาฆ่า เพื่อสูบเลือดสูบเนื้อ ทุกคนพากันเดินสำรวจ แต่ก็ไม่พบร่องรอยลึกลับใดๆ รอยคนที่ตามมาก็หายไปในบริเวณนี้เช่นกัน นอกจากโครงกระดูกเหล่านี้แล้ว ที่นี่ก็ไม่เห็นจะมีอะไร มันพานางจันไปซ่อนไว้ที่ใดกันแน่ ลุงศักดิ์แสดงความคิดเห็นขึ้นมาด้วยความสงสัย ไม่แน่ว่าอาจจะมีมิติลึกลับบังตาพวกเราไว้ก็เป็นได้นะครับ ดูอย่างพวกเราเจอลิงประหลาดเหล่านั้นสิครับ เราเองก็ยังคาดไม่ถึง ว่าโลกนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วย พอเจ้าเวียนพูดขึ้นมาแบบนั้น ทุกคนก็ต่างมองหน้ากันและเห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้าเวียนพูด ถ้าเป็นอย่างนั้นสิ่งที่ดูแปลกกว่าจุดอื่น ก็คือรูหินขนาดใหญ่นี้ มันดูเหมือนประตูทะลุมิติอะไรบางอย่าง หนานคำได้พูดเสริมขึ้นมา พวกเราจะลองเดินผ่านดูไหมล่ะ จะได้หายสงสัยกัน ลุงเทียมพูดจบ แต่ละคนก็ไม่คัดค้าน เพราะในใจก็คิดสงสัยในรูหินนี้เช่นกัน เมื่อไม่มีใครคัดค้านแล้ว ทุกคนจึงตัดสินใจเดินรอดรูหินที่ดูไม่มีอะไรนั้น เมื่อเดินเข้าไป แต่ละคนก็ได้เข้ามาอยู่อีกพื้นที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยหินผามากมาย ลักษณะแปลกประหลาด มีทั้งหินที่มีลักษณะคล้ายทองคำและเพชรพลอย ในระหว่างที่ทุกคนกำลังยืนตะลึงกับป่าหินแปลกประหลาดนั้น หนานคำก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ดูลักษณะคล้ายกับผ้า จึงได้เดินไปเก็บมาดู นี่มันผ้านี่ แล้วผ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ลุงเทียมเห็นเศษผ้าชิ้นนั้นก็รีบเข้ามาดูใกล้ๆก่อนจะพูดขึ้น นี่มันเศษเสื้อของลูกข้าข้าจำได้ หรือว่าลูกข้าจะถูกทำร้ายไปแล้ว หนานคำเห็นลุงเทียมสีหน้าเศร้าหมอง จึงได้รีบพูดแทรกขึ้น ผมว่าคงไม่ได้เป็นอย่างที่ลุงเทียมคิดหรอก ดูแล้วเหมือนจันต้องการทำเครื่องหมายไว้ให้เรามากกว่า เพราะหากโดนทำร้าย เสื้อผ้าคงไม่ได้ขาดเพียงชิ้นเดียวหรอก ลองเดินหารอบๆแถวนี้ดูก่อนเผื่อเจอร่องรอยเพิ่ม ตอนนี้ผมมีลางสังหรณ์ว่าจะได้เจอจัน หนานคำพูดจบแต่ละคนก็พากันเดินสำรวจในบริเวณนั้นทันที สำรวจได้ไม่นานน้าถึกก็ตะโกนมา ทางนี้ทางนี้มีเศษผ้าสีเดียวกันหล่นห่างกันไปเป็นทางมุ่งตรงไปยังซอกเขาหินตรงนั้น ทุกคนพอได้ยินเช่นนั้น ก็รีบกูกันเข้ามา เห็นชัดว่าเศษผ้านี้ถูกตั้งใจทำขึ้น เพื่อให้พวกเราติดตามไปแสดงว่าจันยังไม่เป็นอะไร และคงจะได้สติแล้ว ทางเดินซอกเขานี้คงจะเป็นทางเดียวที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ เรารีบไปกันเถอะครับ หนานคำพูดจบทุกคนก็เดินตามทางซอกเขานั้นไปทันที เดินไปได้ไม่นานพื้นที่ของผาหินที่ขนาบสองข้าง ก็เริ่มมีรูคล้ายถ้ำขนาดเล็ก แถมอากาศก็เย็นลงจนรู้สึกหวาดเสียว กลิ่นขี้ค้างคาวโชยมาเตะจมูกตลบอบอวน เห็นได้ชัดว่าแถวนี้คงจะมีค้างคาวอาศัยอยู่อย่างแน่นอน กลิ่นขี้ค้างคาวแรงแบบนี้พวกค้างคาวคงจะเยอะน่าดู ลุงศักดิ์สบถขึ้นมาเบาๆลุงศักดิ์พูดจบได้ไม่นานท้องฟ้าก็มืดครึ้ม บรรยากาศดูวังเวงมากขึ้น ในระหว่างที่แต่ละคนครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เสียงหวีดแหลมที่ไม่ทราบแหล่งที่มาก็แว่วตามลมมา ทุกคนต่างตกใจถือปืนในมือกระชับมั่นพร้อมหันหน้าไปมา ไม่กี่อึดใจที่เสียงหวีดแหบดังมา ในรูบนผาสองข้างก็มีค้างคาวขนาดตัวเท่าไก่ป่าออกมาหลายตัว พร้อมกับเข้าจู่โจม กลุ่มของหนานคำอย่างบ้าคลั่ง ปืนในมือที่กระชับมั่นของแต่ละคนได้ระเบิดกัปนาตขึ้น กระสุนปืนที่ถูกยิงออกไปนั้นบ้างก็โดนบ้างก็ไม่โดน ตัวไหนที่หลุดเข้ามาก็ถูกพานท้ายปืนฟาดกระเด็นตกพื้น พร้อมกับใช้เท้าเหยียบซ้ำอย่างโหดเหี้ยม ว่าแล้วมันแปลกๆอย่าให้มันกัดเชียวนะเพราะเราไม่รู้ว่าน้ำลายของมันมีเชื้อโรคอะไรบ้าง ลุงศักดิ์พูดเตือนเพื่อนร่วมทีมอย่างละล่ำละลัก ค้างคาวยังคงออกมาเรื่อยๆ ทุกคนเห็นว่าใช้ปืนก็คงยิงมันไม่ทัน อีกอย่างจะเปลืองกระสุนเปล่าๆ จึงตัดสินใจเอามีดเอาขวานออกมาป้องกันตนเอง ทีมของหนานคำฟันไปก็วิ่งไป จนในที่สุดก็ออกจากซอกหินนั้นมาได้ เข้าสู่ป่าดงดิบที่มีแสงเพียงน้อยนิดส่องลอดยอดไม้ลงมา พอมาถึงบริเวณนี้ พวกค้างคาวยักษ์เหล่านั้นก็หยุดตามพวกเขา พวกมันเลิกตามมาสักที เกือบแย่ โชคดีที่ไม่มีใครโดนกัด เราเดินหาแหล่งน้ำล้างหน้าล้างตา พักเอาแรงกันก่อน แล้วค่อยมาปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรต่อ หนานคำได้แนะนำทุกคนให้หาแหล่งน้ำล้างหน้าล้างตา และเติมน้ำ พักเอาแรงให้หายเหนื่อยกันก่อน แล้วค่อยหาวิธี ทุกคนได้ทำตามที่หนานคำบอก และเริ่มตั้งขบวนเดินกันเป็นแถว เพื่อง่ายต่อการเฝ้ามองระวังภัยให้กันและกัน เดินกันไปได้ราว1 กิโลเมตร ทุกคนก็ต้องพบกับผาเบื้องหน้าที่สูงตระหง่าน และมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านล่าง หนานคำเห็นเช่นนั้นจึงมุ่งตรงเข้าไปดู พร้อมกับคนที่เหลือติดตามไปติดๆ เมื่อมาถึงปากถ้ำ ทุกคนในทีมก็สนทนากันทันที ไม่คิดว่าในป่าแบบนี้จะมีถ้ำขนาดใหญ่อยู่ด้วย และดูจากปากถ้ำเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเข้าออกอยู่บ่อยๆ ข้าว่าพวกเราลองสำรวจดูแถวปากถ้ำนี้เสียก่อน ข้าสังหรณ์ใจว่านางจันมันอาจอยู่ข้างในนี้ ลุงศักดิ์พูดจบ แต่ละคนก็แยกกันสำรวจในทันที ใช้เวลาไปไม่กี่อึดใจ เจ้าเวียนก็ตะโกนออกมา มาทางนี้ครับ มีเศษผ้า เหมือนที่เราพบก่อนหน้าเหน็บอยู่ซอกหินปากถ้ำนี่ครับ หนานคำได้เดินเข้าไปดูเป็นคนแรก และวิเคราะห์ดูอยู่พักใหญ่ จนสรุปได้ว่าเป็นเศษผ้าที่มาจากผืนเดียวกันกับที่เจอก่อนหน้านี้ จันต้องอยู่ที่นี่แน่นอน คงจะถูกจับไปขังอยู่ในถ้ำนี้ เรารีบเข้าไปช่วยนางจันกันเถอะ ด้วยความเป็นห่วงลูก ลุงเทียมจึงพูดขึ้นอย่างลุกลี้ลุกลน อย่าเพิ่งใจร้อนครับ เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเป็นยังไง เดี๋ยวหาน้ำหาท่าเติมให้เต็มขวดกันก่อน เราค่อยวางแผนเข้าไปกัน หลังจากที่หนานคำแสดงความคิดเห็น ทุกคนต่างก็เห็นด้วย เพราะน้ำในขวดในตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ไม่นานทีมตามหานางจันก็มาพบกับลำธารขนาดเล็ก ทุกคนจึงได้ล้างหน้าล้างตาและดื่มน้ำ พร้อมกับเติมน้ำลงขวดจนเต็ม ก่อนจะพากันกลับไปที่ปากถ้ำแล้ววางแผนเข้าสำรวจถ้ำกัน เดี๋ยวเราจะเดินตามหลังกันไป ผมจะอยู่ด้านหน้าสุดเอง เตรียมไฟฉายให้พร้อม เช็คปืนของแต่ละคนให้เรียบร้อย เอาแบบว่ายิงแล้วไม่ติดขัด แล้วถ้าเราเจอจันอยู่ในถ้ำจริงๆ เราต้องรีบช่วยออกมาให้ไวที่สุด หนานคำพูดจบ แต่ละคนก็เช็คความพร้อมของอาวุธ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว การเข้าไปในถ้ำก็เริ่มขึ้น ไฟฉายในมือของแต่ละคนถูกเปิดส่องเข้าไปในถ้ำ ในบริเวณถ้ำนั้นมีอากาศที่เย็นเยือกและมืดเอามาก หนานคำเป็นคนเดินนำหน้า พร้อมกับถือปืนในท่าเตรียมพร้อม ในโถงของถ้ำนั้นไม่มีทางแยก มีแต่ทางตรงเข้าไปอย่างเดียว เมื่อเข้าสู่ใจกลางถ้ำก็เกิดเสียงประหลาด คล้ายกับมีอะไรกำลังเลื้อยเข้ามาหากลุ่มของหนานคำจากด้านหน้า และยังมีเสียงคล้ายเสียงสวดมนต์จับใจความไม่ได้ดังแว่วมาด้วย ทั้งทีมพอได้ฟังก็เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ร่างกายเริ่มอ่อนแรงลงทีละนิด ในจังหวะนี้หนานคำรู้แล้วว่าต้องโดนอาคมอะไรสะกดสักอย่าง จึงรีบกัดฟันทนตั้งสติ รีบค้นหาของขลังในย่าม และในจังหวะที่กำลังค้นหาของขลังนั้น เจ้าของเสียงก็ปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้า ลักษณะของมันคล้ายงู ตัวของมันคล้ายกับตะขาบ ไม่มีมือเท้า มันเลื้อยมาหยุดห่างจากกลุ่มของหนานคำเพียง 20 เมตร ซึ่งอยู่ในระยะปลายสุดของแสงไฟฉายพอดี หนานคำเห็นแบบนั้นจึงรีบค้นหาของขลังต่อ จนเจอเข้ากับของบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายเง่าข่า พันด้วยด้ายสีขาวรอบเง่า ทันใดที่หนานคำหยิบเง่านั้นขึ้นมา สัตว์ประหลาดตัวเป็นงูหัวเป็นตะขาบตัวเท่าขา ก็เลื้อยเข้าใส่พวกหนานคำทันที หนานคำได้รีบบริกรรมคาถาขมุบขมิบก่อนจะเป่าลงในว่าน และทันใดนั้น ทุกคนในทีมตามหานางจันก็หายตัวไป สัตว์ประหลาดตัวนั้นที่เลื้อยมาจนเกือบประชิดแล้ว มันถึงกับตกใจ ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นมันหายกันไปได้อย่างไร ทั้งกลุ่มค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆ เพราะกลัวสัตว์ประหลาดเหล่านั้นมันได้ยินฝีเท้า จนในที่สุดก็ขยับออกห่างมันมาได้ หนานคำได้รีบเดินไปตามถ้ำเพราะหากช้าและสัตว์ประหลาดตัวนั้นตามมาจะแย่เอา หลังจากที่ใช้เวลาเดินเข้ามาอยู่เกือบชั่วโมง ในที่สุดก็พบโถงถ้ำขนาดใหญ่ มีแสงส่องลอดลงมาเพียงน้อยนิด เหมือนกับว่าด้านบนผนังถ้ำนั้น มีช่องให้แสงจากภายนอกลอดออกมาได้ บริเวณโถงถ้ำนี้เต็มไปด้วยทองคำเครื่องประดับเก่าแก่ และเครื่องใช้ในสมัยโบราณวางอยู่ตามชั้นหินเล็กหินน้อย และเมื่อมองไปเบื้องหน้านั้น มีคนนอนอยู่บนเตียงหิน หนานคำและพวกพวกจึงรีบเดินเข้าไปดู คนเบื้องหน้านั้นก็คือจันที่ในตอนนี้นอนสลบเหมือบอยู่ ลุงเทียมเห็นเช่นนั้น ก็รีบโผเข้ากอดลูกสาวในทันที อย่าเพิ่งดีใจอะไรให้มากมายครับลุงเทียม รีบตรวจดูว่าจันเป็นอะไรหรือเปล่า หนานคำพูดจบ ลุงเทียมได้ใช้มืออังจมูกของจันดู ปรากฏว่ามีลมหายใจ ลุงเทียมจึงรีบปลุกให้จันตื่น เพื่อจะได้รีบหนีออกไปจากที่นี่โดยไว แต่ไม่ว่าจะเรียกหรือเขย่าอย่างไรก็ตาม จันก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาสักที หนานคำเห็นท่าไม่ดี จึงรีบมองดูรอบๆเตียงหินนั้น ปรากฏว่าข้างๆเตียงหินมีไหที่ถูกปิดด้วยผ้าสีดำ ด้วยความสงสัยหนานคำจึงรีบดึงผ้าออก พอดึงผ้าออกเท่านั้น จันก็มีปฏิกิริยาหายใจแรงๆ ก่อนที่จะลืมตาขึ้น แล้วเห็นลุงเทียมอยู่เบื้องหน้า จึงรีบโผเข้ากอดพ่อของตนทันที แต่ก็ยังดีใจได้ไม่นาน เพราะไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดครึ่งงูครึ่งตะขาบนั้น มันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่ หนานคำจึงรีบพาทุกคนออกจากถ้ำนี้โดยใช้วิชากำบังกายเช่นเดิม ด้วยใช้วิชาว่านกำบังกายนี้จึงไม่สามารถใช้ไฟฉายได้ เพราะกลัวสัตว์ประหลาดมันจะเห็นแสงไฟ แต่ละคนจึงใช้มือคลำผนังถ้ำกันเอา เมื่อมาถึงจุดที่เจอสัตว์ประหลาดนั้น กลับไม่พบเจอมัน นั่นแสดงว่ามันได้ออกไปนอกถ้ำแล้ว เมื่อมีโอกาสแบบนี้ หนานคำจึงเร่งฝีเท้าพาทุกคนออกจากถ้ำโดยเร็ว เมื่อออกจากถ้ำได้ หนานคำจึงมุ่งตรงไปหาลำธารเพื่อให้จันได้ล้างหน้าล้างตา ก่อนจะออกเดินทางต่อเพื่อให้ห่างจากถ้ำแห่งนั้น เดินออกห่างได้ราวครึ่งชั่วโมง หนานคำจึงได้พากลุ่มของตนหยุดพักเอาแรง และได้สอบถามถึงเรื่องที่จันเจอ จันได้เล่าเรื่องที่ตนได้เจอออกไปว่า ตอนนั้นมีเสียงหมาเห่า จันเลยออกมาดูหน้าบ้าน จู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังมา เสียงที่ฟังไม่ออกว่ามันคือเสียงอะไร จากนั้นจันก็หมดสติลงไป มารู้ตัวอีกทีคือเดินตามหลังชายชรา หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอยู่ท่ามกลางป่าลึกแล้ว ตอนนั้นจันมีสติแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะจะสั่งขาหยุดเดินก็สั่งไม่ได้ ทำให้จันเดินตามชายแก่ชรานั้นไปเรื่อยๆ จนเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ จันก็หายจากอาการถูกสะกดให้เดินตาม เมื่อกลับมาเป็นปกติ มันได้เอาพวกเนื้อสดให้จันกิน ด้วยความหิว จันจึงได้ยอมฝืนกินลงไป เมื่อเห็นว่ามันไม่ค่อยหันหลังมาดูจันบ่อยๆ จันเลยคิดที่จะวิ่งหนี แต่พอจะวิ่งกลับมีสัตว์ประหลาดตัวเป็นงูหัวเป็นตะขาบเข้ามาขวาง ทำให้จันไม่กล้าหนี ได้แต่ร้องไห้ และจำใจเดินตามมันไป เดินไปก็แอบฉีกเศษเสื้อผ้าโยนทิ้งเป็นช่วงๆ เพราะหวังว่าคนที่ปางมะขามเฒ่าจะออกตามหา ชายชรานั้นได้พาเข้าไปในถ้ำและได้พูดคุยกับจันไปว่าที่มันจับจันมานั้นเพราะมันสัมผัสถึงพลังงานบริสุทธิ์จากตัวของจัน มันจึงอยากได้ขวัญและดวงวิญญาณของจันมาเก็บไว้ เพื่อฝึกวิชาอาคม เมื่อมันฝึกเสร็จมันจะไม่แก่ไม่เฒ่า หลังจากที่มันเล่าเรื่องนี้ให้จันฟังจบ จันก็ได้หลับไป พอจันตื่นขึ้นมาอีกรอบก็คือตอนที่พวกหนานคำและพ่อของตนเข้ามาช่วย ในระหว่างที่จันกำลังเล่าเรื่องที่ตนเจอให้ทุกคนฟังอยู่นั้น สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันก็ตามกลิ่นมาจนเจอพวกของหนานคำ จะหนีก็ไม่ทันแล้ว กลุ่มของหนานคำจึงตัดสินใจเข้าทำการต่อสู้ เสียงปืนลูกซองและปืนแก๊ปดังกังวานขึ้น กลุ่มกระสุนพุ่งใส่ตัวของงูตะขาบตัวนั้นจนเกล็ดกระเด็น แต่ทว่า มันกลับไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย มันไม่รอช้า รีบพุ่งโจมตีกลุ่มของหนานคำทันที ด้วยทำอะไรไม่ถูก เพราะกระสุนก็ยังบรรจุไม่เสร็จ กลุ่มของหนานคำจึงวงแตกกัน เพื่อหลบหนีเอาตัวรอด หนานคำได้ดึงแขนจันไปอีกด้าน จากนั้นจึงรีบใช้ว่านกำบังอีกรอบ ก่อนจะค้นหาของขลังที่สามารถปราบมันลงได้ ค้นหาอยู่ได้ไม่นาน หนานคำก็หยิบขวดที่ทำจากไม้ไผ่ ความโตประมาณ1 นิ้วออกมา แล้วเปิดฝาดูทันที ในขวดไม้ไผ่นี้ บรรจุตะกั่วลูกกลมๆเอาไว้5 ลูก ลูกเท่าลูกแก้วเด็กเล่น ตะกั่ว5 ลูกนี้ถูกสลักอักขระยันไว้ แต่ไม่ทราบได้ว่าเป็นยันอะไร หนานคำรู้เพียงว่ากระสุน5 ลูกนี้ต้องสามารถล้างอาถรรพ์ได้อย่างแน่นอน งูตะขาบตัวนั้นมันยังคงมองหาจันแต่มองหาอย่างไรก็ไม่เจอ มีแต่เพียงได้กลิ่นเพียงเท่านั้น หนานคำไม่รอช้าใช้โอกาสนี้ที่มันยังนิ่งอยู่รีบเอากระสุนออกมา1 ลูกก่อนจะยัดเข้าปากลำกล้องปืนเพลิง3 ปลอกม้าดีดของตน ก่อนจะคลายคาถาเผยร่างออกมา และจังหวะนั้นงูตะขาบมันก็หันมาเจอพอดี หนานคำที่เล็งปืนรออยู่แล้วก็ไม่รอช้าเหนี่ยวไกระเบิดกระสุนใส่มันอีกรอบ เสียงดังกังวานสนั่นป่ากระสุนนัดนี้ พุ่งเข้ากลางหัวของตะขาบ จนเลือดกระเซ็น ตัวมันพลิกไปพลิกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะแน่นิ่งลงไป ทั้งคณะ เมื่อเห็นว่าหนานคำดับฤทธิ์งูตะขาบได้แล้วจึงพากันเดินเข้ามาหาหนานคำ เกือบไปแล้ว เจ้านี่คงไม่ใช่ตัวที่พาจันมาถึงที่นี่มั้ง เจ้าเวียนกล่าวขึ้นด้วยความสงสัย มันไม่ใช่ไอตัวที่น่าเกลียดนี่ ไอที่จับตัวฉันมานั่นมันเป็นคน มันสักยันเต็มตัวไปถึงใบหน้า หน้าตามันเหี่ยวย่นเหมือนกับศพแห้ง มันกินเนื้อดิบ ชอบออกไปนอกถ้ำทิ้งฉันเอาไว้ ก่อนจะออกไป มันจะทำพิธีอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นฉันจะรู้สึกเหมือนถูกขังเอาไว้ในหลุมขนาดใหญ่ มันให้ไอ้งูตะขาบนั้นเฝ้าฉันเอาไว้ เมื่อมันกลับมาก็จะเอาเนื้อดิบมาให้ฉันกิน ฉันจำเป็นต้องกิน ถ้าไม่กินก็คงต้องหิวตาย เอาชีวิตรอดไว้ก่อนเพื่อรอปาฏิหาริย์ จันพูดจบ ไปเพียงไม่นานเสียงคำรามลั่นก็ดังมาทางปากถ้ำ ที่ทุกคนเพิ่งออกมาหนานคำได้ยินเช่นนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้ตัวที่จับจันมามันคือสมิง และคงจะเป็นสมิงที่มีฤทธิ์เดชที่สุด เมื่อสันนิษฐานได้เช่นนั้นหนานคำจึงตะโกนให้ทุกคนรีบออกห่างจากที่นี่ให้ไว ในตอนนี้ไอ้เฒ่าสมิงตามารมันได้รู้แล้วว่าจันนั้นได้หายไป ในตอนนี้มันจึงโกรธจัดและกำลังออกติดตามกลุ่มของหนานคำ เสียงท้าลมพัดอากาศดังก้อง แสดงว่ามันกำลังสำแดงฤทธิ์ กลุ่มของหนานคำรีบพากันเดินสับเท้าอย่างไว เพื่อให้ทิ้งห่างเพราะไม่รู้ว่าหากประจันหน้ากันเข้า ตนจะหาวิธีปราบมันลงได้ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้คือหนีให้ไวคือหนทางเดียว ทางฝั่งไอ้เฒ่าชราสมิงตามารนั้น มันได้ออกตามกลิ่นมาจนมาพบเข้ากับร่างงูตะขาบตัวนั้นที่นอนตายอยู่ พอมันเห็นว่างูตะขาบถูกสังหารมันก็รู้ได้ทันทีว่าหนึ่งในกลุ่มที่ช่วยจันไปนั้นมีวิชาอาคมพอตัว ถ้าไม่อย่างนั้นสมุนของมันคงไม่ตายแบบนี้ ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มเพราะฤทธิเดชของไอ้สมิงเฒ่าตามารนั้นกำลังสำแดง การช่วยจันในครั้งนี้คงไม่ใช่เรื่องง่าย หนานคำ คงต้องงัดทุกวิชามาสู้ หากไอ้สมิงตามารนั้นมันตามมาทัน ต้องขอจบตอนที่ 9 ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ 10 อีกไม่กี่วัน ตอนนี้ผมกำลังทำตอนที่ 10 อยู่นะครับ รออีกสักหน่อย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ